วัสดีครับพี่ๆเ,เพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆเ,เพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทอีกปีปะศอยนน่นงไนครับที่ตอนนี้หายากขึ้นตัวแล้วนะครับท่านว่าจะเป็นปีะสอ,อะไรจํานวนกราริทินวิเท่าไหร่ติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากห,าากหรือไม่ละครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆ,ๆน้องๆท่านตามไปดูเรื่อยๆกันเลยครับ สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแหงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกองพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้นะครับจะทาการล้างแล้วเป็นรอบแรกครับตั้งแต่เมื่อวานแลวครับท่านิ่งเอามาให้พี่พี่เพื่อนเพื่อน้องดูในวันนี้เองนะครับดูดิครับผมตัดเจยวครับก็ยังไม่ออกอยู่นะครับนี่จะเห็น รอยเปืดอเพื่อนอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ยังเงาวับขึ้นมามากกว่าเดิมครับตอนแรกๆดำปีมากกว่านี้นะครับท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตดูตรงนี้ครับนี่ๆเนี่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 ครับเป็นเหรียญดับสามขอบครับขอบแรกวงในนี่ครับสีทองกับขอบที่สองสีทองตรงกลางนี่ครับแล้วก็นิกเกิลขับหรือว่าซีเงินอยู่ด้านนอกนะครับท่านเหรียญนี้นะครับราคาไม่ธรรมดาเลยครับถ้าใครมีแบบนี้ครับท่านสวยงามมากนะครับสำหรับแบบนี้ครับสามเป็นเหรียญสามขอบนะครับเนี่ยมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอเลยนะครับ ส่วนมากจะไม่มีนะครับในปีพศนี้ประเทศไทยครับอัคษอบิลทำขึ้นมาเพื่อวัตถุการทางสายตาพศ2 5อ7ต้องันห้าร้อยสี่สิบเ็ดทันหายากมากระันี้ครับด้านนี้ก็ตรงข้ามครับอยู่ฝั่งเดียวกันครับเนี่ยครับฝั่งเดียวกันครับสามขวดขอบครับแบบนี้หายากมากนะครับที่จะเจอครับในปีพศสี่เจ็ดนี้ครับท่านดูสิ่ครับเหรียญสามขอบครับสวยงามขนาดไหนครับท่านดูสีครับคมชัดเจาะมากครับสรับเหรียญนี้ครับราคาไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับเนี่ยถ้าใครมีแบบนี้ครับ สามร้อยอย่ขายครับได้มากกว่านั้นแน่นอนครับเชื่อผมเพราะว่านักสะสมก็ต้องการอยู่นะครับแบบนี้เขาก็จะต่อนิดิดหน่อยลงมาอดีตว่าดีเขาอาจจะไม่รับซื้อเลยสามรับทำว่ามันน้อยไปครับส่วนมากเขาจะรับซื้อขึ้นมานนน้อยนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันราคามันดีกว่านั้นแน่นอนครับรับรองว่าสามร้อยต้นอยากขายแน่นอนเก็บไว้ครับเพราะอนาคตมันไม่มีที่ให้หาเก็บเลยนะครับแบบนี้ครับหายากมากเลยครับแบบนี้นะครับ จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีพศ2 5 4 7เนี่ยอยู่ที่62 9, ล้าน689,000เหรียญนะครับท่าน62 9, ล้าน689,000เหรียญนะครับท่านในระดับยู C นซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ100บาทครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20-30ถึงบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้สัน้อยกว่า300ท่านอย่าขายเด็ดขาดเลยนะครับ